ฝากกระเป๋าไปด้วยตากระเป๋าพี่สิงห์
โต
อ๋อตีลังกาแล้ว ขาตั้งกล้องค่อยเป็นยังไงอย่างนี้
ฮะ แบตหมดบอก
ไม่ไม่พี่เพิ่งชาร์จเองยุ้ย ขยับมา
แบบยังไงอารันโตกุยเปริมกุยเปรอ
กางขาให้หน่อยดู
ฮะกลางค่ะ <laughs> อ่ะกลางแล้ว
<laughs>
โอ้แต่ตั้งเลย
โอ้ย ขาตั้งกล้อง คือเป็นแนวนี
หาหมอก่อนหายเด้อ้ยายเด้อ ตอนนี้คุณหมดได้นี่
อ่าฮะ
กินในมันกินนี่
ยี่เธอมาพุยบุญ โอ้ยแต่อิวมา สวัสดีค่ะแม่สุมาแล้วมาแล้วเป็นอะไรยาย ยายกินหญ้ากินน้ำไม่ได้เลยค่ะแม่ปุ้ยจ๋าสวัสดีแม่ปุ้ยสวัสดีแม่สุ อ่ะ ได้แล้วบาทนี้ ค่ะพี่สิงห์กำลังเตรียมตัวนะคะแม่แม่จ๋า ส่วนรถไปจอดรอแล้วนะคะ พี่สิงห์เป็นคนไปนะคะแม่ค่ะสะดวกแล้วก็ค่ะ กระฉับกระเฉงกว่าคุณตานะคะ
ตาไปน้ำบอก
ฮะ
ตาตะพ่อ
เตตาไอ้บังซิงเนี่ยเตว เอ้ยคุณยายอยากขึ้นรถแล้วนะคะแม่ค่ะให้คุณยายขึ้นรถง่ายๆนะคะ
สบายเลยบ่ เป็นสบายบ่
บ่สบายปานใดดอก
บ่สบาย <laughs> บ่สบายซอยกันซอยกัน เดี๋ยวเด้อแม่ค่ะสวัสดีทั้งสิบท่านนะคะคุณยายเตรียมตัวแล้วนะคะแม่ค่ะ
ไปยายไปหาหมอจะได้หาย
แม่โมสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทั้งสิบท่านนะคะ ไปยายไป ดูค่ะแม่ตาแบบ หน้าตาแบบเหนื่อยมากเลยนะคะ
ตลอดปลอดภัยอันจะรักษาโรคให้ดีเด้อ
ให้ดีตั้งแต่มื้อนี้
นี่แหละแม่กำลังจะขึ้นรถอยู่เนาะจะไปขึ้นรถอยู่ข้างนอกนู่นครับผม
หายตั้งข้างกับว่ายังดอก
เออเอาไปข้างๆแห้งดี
อืม ไหนข้างๆกับ
ได้น้ำเกลือไปกี่กระปุกสองลังค่ะแม่โม
กำลังเท่าไหร่นะยี่สิบสี่วะยี่ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบสี่เหรอพี่พี่สิงห์
ยี่ประมาณยี่สิบสี่เลยครับนะ
อ่าประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ขวดนะคะ
ยาย
คุณหมอมาใส่น้ำเกลือให้คุณยายได้มีแรงขึ้นรถนะคะแม่ ทางนู้นเตรียมตัว ทางนี้ก็อ่ะกำลังประคองกันไปนะคะ ป้ายายยาย
ขึ้นรถกับปืนแน่อยู่
ยาย
ว่าหมดถึงกับ
ได้น้ำเกลือไปสองลังนะคะ แม่แม่ค่ะ ให้คุณยายได้มีแรงขึ้นรถนะคะ โอ้ระยะทางจาก จากเขาชีจันทร์ไปไปโรงพยาบาลกำแพงแสนก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะแม่ แม่เพิ่งไปเยี่ยมตอนยายสาลิกาไปนั้นนั่งรถตั้งหลายชั่วโมงนะคะ รถเล็กนะคะ อันนี้รถใหญ่ด้วย
เป็นหยังกับสนใจอ่ะ
อ่าขึ้นรถง่ายๆได้ยายเด้อหายกลางทางก็ดีนะคะ พี่สิงห์อาบน้ำก่อนไหม อ่าไม่อาบอ่าไม่อาบไม่อาบ ไปไป ไปไปยายขอหายขอให้หายไวๆค่ะ ขอบคุณค่ะยายเวฟสวัสดีค่ะ ขอให้หายไวๆนะ คุณยายทองล้วนนะคะค่ะตอนนี้พี่ควานมา ช่วยกันอยู่นะคะแม่ จอดไว้นี่ก็ได้ตัวไหน มันมีที่จอดไหม มาขึ้นรถตรงยายทัทานะคะแม่ ตรงมันตรง ดู ไปปะ <laughs> ไปปะ ไปช่วยกันปะ แม่เงินสวัสดีค่ะมีหยังแม่พึ่งอ๋อคุณยายทองล้วนไม่สบายค่ะแม่เงิน กำลังจะพายายทองล้วนขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนะคะแม่ เมื่อตอนกลางวันแม่พึ่งก็มาเป็นสะพานบุญนะคะหาค่ารถนะคะ ให้กับยายทองล้วนนะคะ ได้ยอดทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ ค่ารถก็อยู่ที่ เก้าพัน นะคะอีกสอง อีก สามพันหกร้อย คะแนนนั้นนะคะก็ให้พี่สิงห์นะคะไว้ติดตัวไว้ เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวหามุมกล้องก่อนนะคะแม่
จู่ๆกดกดดันนะ
<coughs> โอ้พี่ควานมากันเยอะแยะเลยนะคะ เจมเอาหมัดหมาออกให้หน่อย
กลัวไหม
กลัวมันทำไมนี่มันกัดอยู่กับขาป้านี่นะ
อะไร
มัดหมานี่ไหม นี่ดำๆน่ะ ดู
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
โอ้โหมันก็เต้นออกเลยเนาะ
ยังไม่ออกเมื่อกี้ข้าวแล้ว
มันก็บ่ถึงกับย่านปานใดดอกมัน
อายายขึ้นง่ายๆจะได้หาย ตาเอาตารถแล้วบ่ ตอนนี้เดี๋ยวถ้ายังไงแม่แม่ควานจะแพลนกล้องออกไปเด้อแม่ค่ะ อาจจะมี ตุ่มต่ำตุ่มต่ำนิดนึงนะคะคุณยายก็จะดูทรงๆแล้วน่าจะกลัวรถนะคะ สวัสดีแม่เงินสวัสดีแม่แม่ทั้งสิบแปดท่านนะคะสวัสดียายเวฟแม่ซูนะคะ แม่ปุ้ยนะคะแม่โมคุณพี่แสนศักดิ์นะคะยายเวฟสวัสดีค่ะ อ่ะ ขึ้นง่ายๆเด้อ ทุกคนนะคะพี่ควานมาช่วยกันเยอะเลยค่ะ <coughs> แม่เงินจ๋าอย่าเปลี่ยนชื่อบ่อยคอยจำบ่ได้ <laughs> ยายไม่สบายปกติ ทั่วไปเหรอคะแม่พึ่งยายกินยาไม่ได้กินน้ำไม่ได้เลยค่ะแม่ค่ะ สองวันแล้วนะคะหมอมาใส่น้ำเกลือหมดไปเออ สองลังนะคะยี่สิบสี่ขวดนะคะ เดี๋ยวนะคะแม่มาทางนี้เนาะอาจจะมี อันนี้กันนิดนึงเนาะ อ่ะมาทางนี้แผ่นกล้องมาทางนี้ก่อนนิดนึงนะแม่เนาะ <laughs> พี่แสนศักดิ์เดินปานปลอดภัยตลอดเส้นทางขอบคุณค่ะนะคะแม่โมสวัสดีแม่เวฟนะคะยายเวฟบางทีก็ อีกเครื่องหนึ่งพร้อมจ้ะ <laughs> สวัสดีแม่สุแม่โมแม่บักเสกใช่แม่ปุ้ยไหมใช่ค่ะแม่ปุ้ยเด้อ ค่ะแม่เงินสับแม่แม่เวฟอะค่ะ กำลังช่วยกันอยู่นะคะแม่ เดี๋ยวให้ขึ้นสำเร็จก่อนเนาะแม่เนาะ <laughs> ค่อยดูนะ พ่ออิ๋วกำลังค่ะช่วยกันกับตะวุฒอยู่นะคะ ควานท่านอื่นๆก็อยู่ข้างล่างช่วยกันดึงโซ่อยู่ค่ะแม่ เดี๋ยวจะเล่าภาพประกอบไปแล้วกันเนาะแต่จะไม่ให้ดูภาพนะคะแม่คะ แม่โมสวัสดีแม่เมืองร้อยเอ็ดนะคะจะเป็นแม่เงินนะคะ <laughs> วันนั้นทายนะคะแม่ เอาขึ้นรถง่ายๆยาย พ่ออิ๋วก็เป็นคนประสานงานให้นะคะแม่ทั้งโรงพยาบาลทั้งหมอนะคะ บอกว่าตาอยู่นานไม่ได้หรอกตา กลัวเป็นเหมือนยายทองล้วนนะคะแม่ อ่ะดูพี่ลีโอแล้วกันเนาะดู พี่ลีโอก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ภาวนาขออย่าให้ยายทองล้วนป่วย เพราะความชรานะขอให้เป็น ขออย่าเป็นเหมือนยายสมบูรณ์นะใช่ค่ะ เปลี่ยนชื่อจำบ่ได้นะคะใช่ค่ะแม่เงินเปลี่ยนชื่อนะคะ น่าจะเป็นที่ฟันยายหรือเปล่าแม่พึ่ง แม่ค่ะกินน้ำก็ขย้อนออกมาหมดเลยนะคะ กินน้ำก็ขย้อนออกมานะคะกินหญ้าก็ไม่ได้ค่ะวันนี้ได้น้ำเกลือ ได้น้ำเกลือมาสองลังนะคะหน้าตายายก็สดชื่นนิดนึงค่ะพอได้ อ่าขึ้นรถนะคะมีแรงเดินทางไปถึงโรงพยาบาลนะคะ รถกลับ มาสุรินทร์ รถนี้เขาอยู่ที่ปาง เป็นรถอยู่ที่ปางช้างนี่แหละค่ะ เหมือนกับน้องอันวิ่งวิ่งรับส่งช้างวิ่งต้นสับปะรดหรือเปล่านะคะหนูก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แม่เงินบอกว่าแม่โม ใช่น้องโม นางชอบเปลี่ยนชื่อ <laughs> ชื่อแม่เงินก็ดีแล้วสิเปลี่ยนเหตุอย่างโน้นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะยายยายหกสิบแล้วค่ะแม่ยายหกสิบแล้วค่ะ ขอฝาก ขอฝากยากลับมาได้ไหมแม่ควาน ไม่ได้เดินทางไปที่สุรินทร์นะคะ ไปอยู่ที่โรงพยาบาล อ่า <coughs> กำแพงแสนนะคะ อยู่ที่นครปฐมนะคะ ไม่ได้ไปสุรินทร์เด้อคุณพี่คะ อันนี้เดินทางไปที่นครปฐมโรงพยาบาลกำแพงแสนนะคะ อาการเขาเหมือนยายสมบูรณ์ ตอนป่วยนะใช่ค่ะยายเวฟเหมือนกันเลยค่ะ กินอะไรไม่ได้เลยนะคะ แม้แต่น้ำก็ไม่กล้ากลืนนะคะ อ่ะเป็นได้สองวัน อ่ะ คุณตากับพี่สิงห์ก็ไม่กล้า ไม่กล้า พูด ไม่กล้าบอกให้แม่พึ่งช่วยไลฟ์นะคะ พอดีพออิ๋วรู้ข่าวพอพออิ๋วเลยไปดูค่ะ เมื่อตอนกลางวัน พออิ๋วก็เลยประสานงานไป ก็เลยหารถหาอะไรนะคะ ให้แม่พึ่งไปช่วยไลฟ์ เป็นสะพานบุญค่ารถนะคะ ตอนนี้คุณยายขึ้นรถได้แล้วนะคะ แม่แม่จ๋า เดี๋ยวเด้อยังไม่ยังไม่ได้พาไปดูนะคะ ไม่มีการบาดเจ็บนะคะ แม่ขึ้นได้ง่ายนะคะ ช่วยกันนะคะ อ้าวขึ้นแม่เวฟสงสัยงวดนี้ออกหกศูนย์แน่ค่ะ อ๋อใจค่อยอยากให้บึงไป รอปอเลย เครื่องมือครบ อ๋อไปลำปางเลยนะยาเวฟ ต้องเป็น พ่ออิ๋วประสานไปทางสหพันธ์ช้างไทยบอกว่าให้ไปที่อ่ากำแพงแสนก่อนนะคะ ถ้ากำแพงแสนยังไงก็น่าจะได้ อ่า นี่ค่ะ น่าจะได้ส่งตัวต่อไปที่ลำปางนะคะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะให้นะคะ พี่สิงห์อัปเดตนะคะ ลงในเพจหรือว่า ลงในลงใน ชุมชนนะคะ เพราะว่ายายทองล้วนแกมีช่องอยู่แต่แกไม่ได้ไลฟ์นะคะ คุณตาแกอ่านหนังสือไม่ออกค่ะ รถไปส่งช้างที่กำแพงแสนใช่ค่ะ รถไปที่กำแพงแสนเด้อไม่ได้ไปสุรินทร์นะคะ อ่าแม่ขึ้นรถไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แม่คะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาเรินเพิ่นฮักช้าง เพิ่นเด้ดูแลช้างดีมากใช่ค่ะแม่ <coughs> แกร้องไห้ค่ะแม่แกร้องไห้ก็มี ก็เท่ากับเสาหลักเลยนะคะยายทองล้วนยายบุญช่วยนะคะ เสาหลักให้เลี้ยงครอบครัวนะคะ แกร้องไห้นะคะ แค่แม่เห็นน้ำตานะคะ หนูร้องไห้ตามแกเลยค่ะแม่ควานสามสี่คนก็ร้องไห้ไปด้วยกันนะคะ แม่มิวสวัสดีค่ะร่างกาย ร่างกายพังทองล้วนไม่พร้อมเดินทาง ถึงลำปางค่ะ ใช่ค่ะไปกำแพงแสนก่อนเนาะ ให้ให้แบบมีแรงก่อนนะคะ ถึงจะได้อาจจะได้ส่งตัวไปต่อ
เรื่องมอไซค์ เรื่องมอไซค์ เดี๋ยวมอไซค์ก่อน
<coughs>
จะพาหงพาหงเด็กเลยไปหรอ เอาเด้อเด้อไปกับเพื่อนทางบ้านเด้อ โอ้ยมี
อ่าเครื่องสตาร์ทแล้วนะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวล้อหมุนนะคะ เดินทางปลอดภัยพระครูประกาศปกปักรักษาเด้อยาย ไปกันให้ถึกวานถึกไฟถึกยาเด้อดูค่ะ <coughs> อ๋ออันนี้หนูไม่รู้เด้อพี่แสนศักดิ์ค่ะอันนี้ไม่ใช่รถจากสุรินทร์นะคะรถอยู่ที่ปางช้างค่ะปางช้างแถวพัทยานี่แหละค่ะเขาไม่ได้ล่องไปสุรินทร์เด้อ อันนี้ไม่ได้ไปสุรินทร์เด้อนะคะรถอยู่แถวพัทยานี่แหละค่ะ <coughs> แม่สุสวัสดีแม่มิวแม่มิวสวัสดีนะคะแม่มิวสวัสดี
เนี่ยเออ
อ่ะแม่สุวรรณีนะคะแม่เงินสวัสดีค่ะป่วยกี่วันแล้ว อันนี้วันวันที่
แบ่งกันลงมานะ
ที่สามค่ะแม่วันที่สาม <coughs> อ่ะมาคุยต่อ <coughs> โอ้เดี๋ยวพ่ออิ๋วจะยกโซ่ขึ้นก่อนค่ะแม่
ตอนนี้รอยกสู้
ขอบคุณครับขอบคุณคร
พออิวพออิว
ับ
นี่แหละครับผม
พอดีพอดีพี่สิงห์ถามว่าจะจ่าย
สะพานบุญของ
ค่ารถตรงนี้หรือเปล่าไปถึงนู่นก่อนค่อยจ่ายนะค
ของล้วนเขา
<laughs>
รับเราไม่ได้ว่านะไปถึงนู่นก่อนนะให้ยายไปถึง
โอ้ยพี่สิงห์ พี่สิงห์จะจ่ายจ่ายค่ารถให้แม่แม่ได้เห็นตรงนี้เลยนะคะบอกว่าไปจ่ายอยู่นู่นเลยพี่สิงห์นะคะคุณแม่ช่วยมาแล้ว
ค่ารถก็ ขอบคุณนะครับ
<laughs>
ป้าเรื่องเพียงแม่ที่เรา
โอ้ บืนแล้ว
ดีแล้ว
บืนแล้วบืนบืนครบแล้ว
เออไป
โอ้
เต็มๆแล้วมองแกมะนาวมะนาวเฮ้ยเราว่าอ่อนหรือการรถ
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะจากแม่มิวนะคะแม่บักเสกสวัสดีแม่มิวค่ะนะคะ น้องมิวสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยังไงกำแพงแสนรับบ่ไหวเดี๋ยวส่งต่อนะจ้าพี่สิงห์
ต้องว่าได้ดอกเอาไป
พี่สิงห์อัพลงอัพอาการยายลงในชุมชนด้วยเด้อ มีช่องไม่ใช่เหรอ
ไอ้คุณจุดมาให้กันเลย
ส่งรูปมาให้ตาโอเค ส่งคลิป โอเคโอเค อายาย ล้อมูลแล้ว
สามเจ็ดศูนย์
ยี่สามเจ็ดศูนย์แม่สามเจ็ดศูนย์ทะเบียนรถ โอ้ยายเดินทางปลอดภัย ไปก็ให้ถึงวานถึงยาเด้อแม่ค่ะให้หายไวๆนะคะ สงสารคุณตาด้วยนะคะ ร้องไห้จนนะคะ มีใครไปกับสิงห์มั้งไหมแม่พึ่งไม่ไม่มีค่ะแม่ค่ะไปพี่สิงห์ไปคนเดียว คุณตาก็ต้องดูแล ยายบุญช่วยนะคะ คุณตาก็ต้องดูแลยายบุญช่วยทางนี้ค่ะ อ่ะอัมภัยเดินทางปลอดภัยได้ยายพระครูประการปกปักรักษาได้ยายขอให้ ถึกยา หมอเปิดหายไวๆค่ะ เดินทางปลอดภัยนะยายหายไวๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สิงห์มัน เคยอยู่ศูนย์ลำปางมาก่อนนะคะ สวัสดีแม่หน่อยจ้าแม่หน่อยสวัสดีนะคะ
ไปฮะแต่เราเราเป็นใหม่
แม่หน่อยสวัสดีแม่ปุ้ยค่ะ นู่นแม่ไปแล้วนะคะ
หัวปอนจะมองว่าไป
อันนี้ก็ขอบคุณพี่ควานเนาะที่มาช่วยกันนะคะ พายายขึ้นรถไปรักษาตัวนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เหลือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เมตตาคะแนนนะคะ ค่ารถนะคะ ให้กับยายบุญช่วยนะคะ ทั้งหมดอายอดอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบคะแนนนะคะแม่คะ จะเป็นค่ารถอยู่ที่ เก้าพัน คะแนน แล้วก็ อีก สามพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนนี้จะเป็น เอาไว้ให้พี่สิงห์นะคะ ไว้ใช้จ่ายอยู่ในระหว่างการรักษาตัวของคุณยายทองล้วนนะคะ
อืมทำไมคุณให้ทำไม
กลับขอบคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะแม่พึ่งอาจจะไม่ได้เอ่ยนามนะคะแม่คะเพราะว่าสมุดอยู่กับพี่สิงห์นะคะ เมื่อกี้พี่สิงห์จะจ่ายค่ารถให้แม่แม่ได้ดูเลยพี่อิ๋วบอกว่านู่นนะไปจ่ายนู่นก็ได้พี่สิงห์ ไม่กลัวแม่แม่ว่าแม่ดูค่ะความเกรงใจนะคะ <laughs> พี่สิงห์ทั้งพี่สิงห์ทั้งคุณตาก็ร้องไห้ทั้งสองคนเลยนะคะ
มีหมอนอนอยู่นั่นดู
<coughs> โอ้ยอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะแม่มันมองไม่เห็นนะคะ
ดีแล้วเนี่ยติดอยู่มันพูดปุ๊บมันดีหมดเลยเพราะว่ามันเราจะไปวันนั้นโอ้ยที่ไม่รู้มันจะถึงตอนไหนไม่รู้มันจะได้ไปหรือเปล่า ไอเราก็ต้องดู
โชคดีหายไวๆทองล้วนกว่าจะถึงกำแพงแสน
โมยกไม่ไปเนาะ
น่าจะสี่ทุ่ม
คอยจำกระดาษติดเต็ม จอนที่จำไงแน่ไงจูเนาะติดอยู่ ปติดอยู่เพราะที่จัดการอ่อนโอ้ยปล่อยมาออก
ไปค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์เลยแล้วกันเนาะคุณยายขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ยอด
เดี๋ยวจะให้พี่สิงห์นะคะส่งคลิปมาพี่สิงห์บอกว่าจะส่งคลิปมาให้ตาวุฒนะคะลงนะคะ ก็เข้าไปดูไปติดตามอาการที่ช่องพายลีโอเนาะ ค่ะพี่สิงห์บอกเมื่อกี้นะคะจะส่งคลิปมาให้อ่า ตาวุฒนะคะ
ก็นอกก็ ก็ได้นั่ง
ขอให้คุณยายหายไวๆนะคะ
เรา
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้คุณยายทองล้วนและครอบ
จะไม่เดินยาง
ครอบครัวตะเรินนะคะ
ยอมรับ
เดี๋ยวมาเจอเจอกันใหม่นะคะแม่คะ
อันนี้มันเด้งโอยนะแต่เพราะแม่เฮงมันเด้งโอยนะแต่
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ
แต่ ว่าโอ้มันเด้งเลย เด้งโตหนังสือบองมวยบอกเด้งยิงบอลลงไหนเด้งยิงโชว์อยู่บนหาตัวเอง
ทำไมไม่เอาไปโรงเรียน
อะไร
เรียนที่ไหน